โอ้โห ดูปลาเยอะมาก นี่ทุกคนเชื่อไหมว่านี่คือปลาที่เราเลี้ยงไว้ โอ้โห นี่นี่นี่กำลังมีพนักงานให้ให้อาหารปลา นี่พนักงานให้อาหารปลา นี่นี่ โอ้โห นี่มีพนักงานให้อาหารปลานะสองคน นี่นี่ปลาของเรา
หมดแล้วหมดแล้ว
ใช่ปลาของเราไหม เอากับน้องทำหมดแล้วเอากับน้อง โอ้โห นี่ปลามีแต่ตัวใหญ่ๆ ดูสิ โอ้โห มีปลารวมสายพันธุ์ด้วย มีปลาคาร์ฟ มีปลานิล โอ้โห เยอะมาก โอ้โห นี่นี่เรามีคนให้อาหารปลา คนนี้กำลังให้อาหารปลา ดูอาหารปลาเต็มเลย เนี่ยอาหารปลาเต็มเลย โอ้ดูใกล้ๆเรามาดูใกล้ๆ ดู
Oh yeah.
โอ้โห ดูมันแย่งกันกิน มีแต่ตัวใหญ่ๆด้วยนะ
Wow.
อืม เยอะมาก โอ้โห นี่มันรอกินกันนะเนี่ย มันหิวแล้วเนี่ย โอ้โห มันหิวแล้ว มันรอกินแล้วเนี่ย โอ้โห โอ้โห เยอะมาก เยอะมาก มาดูใกล้ๆเลยนี่ โอ้โห นี่พนักงานก็ช่วยกันให้อาหารมัน ให้อาหารไม่หยุดเลย
กินทั้งหมดเลย
นี่พนักงานกำลังเขี่ยลงไปให้มันนะ โอ้โห อาหาร อาหารหล่นอยู่บนพื้นเต็มเลยอาหารปลา โอ้ ดูมันรอกินเยอะมาก
ป้อนไม่หมดหรอก
ป้อนไม่หมดแน่นอน
แล้วใส่รองเท้ากวด
อืม
เพราะมันไม่มีอะไรกวด
นี่มันกินได้ทั้งวันเลยเนี่ย นี่นะ เอาบ๊ายบายไปแล้ว ไปแล้ว โอ้โห เยอะมาก มันคงอิ่มแล้วเนี่ย มันว่ายไปแล้ว นี่มีน้ำพุด้วยนุ่น
Wow.
เอาไปแล้วพนักงานไปแล้ว ปลาอิ่มแล้ว บ๊ายบายปลา